อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากบทความในเพจเฟซบุ๊กคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง แด่ผู้เบื่อหน่ายการวิ่งหนี ความสุขเป็นเรื่องตื้นเขิน ส่วนความทุกข์เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ความสุขทำได้เพียงมอบช่อดอกไม้ให้ท่าน แต่ความทุกข์พาท่านไปนอนเล่นกลางหุบเขา เพื่อให้ท่านได้ชื่นชมความงามของดอกไม้ป่า ผู้คนมากมายต่างแสวงหาความสุข แต่ข้าพเจ้าอยากแนะนำว่า จงทอดทิ้งความสุขไว้เบื้องหลัง แล้วออกแสวงหาความทุกข์เถิด เพราะความทุกข์คือเพื่อนแท้ที่ท่านไม่เคยเข้าใจ ท่านพยายามหลีกหนีจากความทุกข์มาเนิ่นนาน ท่านและความทุกข์จึงไม่มีเวลาปรับความเข้าใจกันเสียที ข้าทำอะไรผิดหรือ ความทุกข์ตะโกนถามท่าน อย่าหนีข้าเลย ดูสิ ข้านำพาสิ่งใดมาให้ท่าน ความทุกข์พยายามอธิบาย แต่มันไม่ได้ผล ท่านไม่ฟังอะไรเลย ท่านเอาแต่ดื้อรั้น เอาแต่สับเท้าวิ่งหนีความทุกข์อยู่เช่นเดิม จงมองให้ดีสิ ความทุกข์ตระเตรียมอะไรมาให้ท่าน ท่านไม่เห็นหรือว่าความทุกข์ไม่ได้มามือเปล่า มีสิ่งล้ำค่ามากมายที่ความทุกข์ต้องการส่งต่อ เพื่อให้ท่านเติบโต ทรงปัญญา และหมดกิเลส ข้าพเจ้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะรู้จักซาบซึ้งกับความทุกข์ในแต่ละวัน ข้าพเจ้าคิดว่า บางทีทุกวันนี้ท่านอาจมีความทุกข์น้อยเกินไป ด้วยความปรารถนาดี ข้าพเจ้าจึงขออวยพรให้ท่านประสบกับความทุกข์มากๆ เพราะความทุกข์จะเปลี่ยนท่าน ผ่าตัดจิตวิญญาณของท่าน ท่านไม่อาจเป็นคนใหม่ด้วยการโอบกอดของความสุข แต่ท่านจะเป็นคนใหม่ที่ตระหนักรู้ได้ด้วยทุกข์ เมื่อท่านยอมรับว่าความทุกข์คือเพื่อนแท้ ท่านคือผู้พร้อมเผชิญทุกสิ่งทั้งปวง คือผู้กล้าที่ไร้ความกลัว การวิ่งหนีของท่านสิ้นสุดลงแล้วชั่วกาล กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์